พี่ๆนักลงทุนเป็นกันบ้างไหมครับ เวลาเราเข้าซื้อทีไรอะครับ ราคาของเขาอะครับกลับไม่เป็นไปตามที่เราคาดการณ์เวลาเราเข้าซื้อณจุดนี้ราคาเขากลับย่อลงมา หรือบางทีอะครับ เวลาเราขายอะครับ ราคาเขากลับมีโอกาสที่จะไปต่อได้เฉยเลย และในคลิปนี้นะครับ ผมจะมาแชร์ทริคและเทคนิคหนึ่งนะครับ ในการหาจุดซื้อราคาต่ำแล้วก็จุดขายราคาสูงนะครับ ด้วยฟังก์ชัน Volume นั่นเองนะครับ เทคนิคนี้นะครับถือว่าเป็นเทคนิคหนึ่งที่เซียนหุ้นหลาย ๆ คนชอบใช้งานกัน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับว่าเทคนิคนี้ครับถือว่าเป็นเทคนิคที่มีความแม่นยำสูงด้วยนั่นเองนะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มเนื้อหากันนะครับ ฝากพี่ๆนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามนะครับ ช่อง YouTube ช่องนี้ด้วยนะครับ เนื้อหาในคลิปนี้นะครับ วิธีใช้ Volume แบบเซียนหุ้นนั่นเองนะครับ จากที่เคยบอกเลยครับว่าฟังก์ชัน Volume นะครับก็ถือว่าเป็นฟังก์ชันหนึ่งที่พี่ๆนักลงทุนหลายคนชอบใช้งานกันใช่ไหมครับ นอกจากที่เขาจะบอกถึงปริมาณการซื้อการขายของเขาแล้วครับของตัวแท่ง Volume และ ถ้าเกิดเรามี trick การใช้งานดีๆครับเขาก็ยังสามารถบอกการหาจุดซื้อราคาต่ำแล้วก็จุดขายราคาสูงด้วยนั่นเองนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนทั้งการหาจุดซื้อราคาต่ำนะครับ แล้วก็จุดขายราคาสูงนั่นเองนะครับ trick ที่สอนในคลิปนี้นะครับ เน้นย้ำนิดนึงนะครับ ว่า trick เนี่ยเขาจะมีความแม่นยำสูงด้วยนั่นเอง ก็เลยอยากให้พี่ๆทุกคนนะครับ ได้ฟังตั้งแต่ต้นคลิปจนถึงจบคลิปด้วยนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเรียนรู้กับเนื้อหาของคลิปนี้กันครับ เริ่มแรกครับกับการหาจุดซื้อด้วย Volume แบบเซียนหุ้นนะครับ เริ่มแรกเลยครับ มันมีอยู่สองเงื่อนไขครับ และสองเงื่อนไขนี้เป็นเงื่อนไขที่ไม่ยากครับ แล้วก็อยากให้พี่ๆครับ เข้าใจไปด้วยกันนะครับ อย่างแรกเลยครับ เงื่อนไขแรกครับ หา Volume ขายที่น้อยที่สุดครับ ในหน้าต่างกราฟณช่วงเวลานั้น จากนั้นนะครับ ตีแนวต้านขึ้นมานะครับ จากตัวราคาและก็ Volume นั่นเองนะครับ เงื่อนไขที่สองครับ เมื่อราคาปิดของเขาและตัว Volume ของเขาครับ สามารถทะลุแนวต้านได้ครับ เน้นย้ำนะครับว่าสามารถทะลุแนวต้านได้ เราสามารถพิจารณาตรงนี้ครับ เป็นจุดซื้อได้นั่นเองนะครับ เห็นไหมฮะที่ผมบอกว่าการหาจุดซื้อไม่ได้ยากเลยใช่ไหมครับเขามีอยู่แค่สองเงื่อนไขเลย ที่เรามาทวนอีกรอบนะครับ ที่ผมบอกครับ เริ่มแรกเลยที่พี่ต้องหาอะไรก่อนครับ Volume ขายที่น้อยที่สุดนะครับ หรือ Volume แท่งสีแดงนั่นเอง หลังจากนั้นนะครับ ในหน้าต่างของกราฟช่วงเวลานั้นนะครับ ให้เราตีแนวต้านนะครับ ขึ้นมาจากตัวราคาหรือตัวข้างบนของแท่งเทียนที่เราตีนั่นเองนะครับ แล้วก็ตัว Volume ด้วยนั่นเอง หลังจากเราตีแนวต้านเรียบร้อยครับ ถ้าเกิดราคาของเขาครับ ราคาปิดของแท่งถัดไปเขาสามารถทะลุขึ้นได้ บวกกับตัว Volume ของเขาก็สามารถทะลุขึ้นได้ครับ พี่ๆก็สามารถตีเป็นจุดเข้าซื้อราคาต่ำได้นั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูไปด้วยกันครับ จากเงื่อนไขเลยครับสองเงื่อนไขที่อยากให้พี่จดจำกันนะครับ อย่างแรกเลยคืออะไรฮะหา volume ขายที่น้อยที่สุดครับในหน้าต่างของกราฟช่วงเวลานั้น หลังจากนั้นเราตีแนวต้านนะครับ กับในส่วนของราคาและก็ volume นั่นเอง หลังจากนั้นนะครับ เมื่อราคาปิดและ volume ของเขาสามารถทะลุแนวต้านได้ เราพิจารณาของเขาครับเป็นจุดซื้อนั่นเองนะครับเหมือนตัวอย่างในตรงนี้ครับพี่ๆจะสังเกตตัว volume สีแดงตรงนี้นะครับ อันนี้ผมอาจจะขอ ตัวเส้นสีขาวบางสักนิดนึงนะครับ อาจจะขออภัยด้วยนะครับ แต่ก็จะสังเกตเห็นนะครับ ตรงนี้เป็น volume แท่งสีแดงนะครับ หลังจากเราเจอ volume ขายนะครับ หรือ volume แท่งสีแดงที่น้อยที่สุดเรียบร้อยแล้ว เราชี้ไปตัวรูปแบบของแท่งเทียนฮะ เราตีลักษณะของแนวต้านเขามาเลยครับ ทั้งราคาสูงสุดของแท่งเทียนนะครับ บวกกับตัวแท่ง เขาเรียกว่าอะไรฮะ body บนของตัว volume อะครับ เราก็ตีเป็นลักษณะของแนวต้านนั่นเอง แล้วจุดที่เราจะเข้าซื้อคือจุดไหนล่ะ คือจุดณตรงนี้ใช่ไหมครับทำไมเราถึงเข้าซื้อณตรงนี้ครับ ถ้าเกิดเราสังเกตกันง่าย ๆนะครับ ราคาปิดของเขาอะครับ ราคาปิดของแท่งเขียวเขาจะอยู่บน body ใช่ไหมครับ จะสังเกตเห็นง่ายๆนะครับ ว่าราคาปิดของแท่งเขียวเนี่ยครับ อยู่ เหนือหรือสามารถทะลุแนวต้านเดิมที่เราตีไว้ได้ บวกกับตัว volume ของเขาครับ เช่นเดียวกันเลย เขาสามารถทะลุขึ้นได้ครับ พี่ๆก็สามารถตีเป็นจุดเข้าซื้อได้นั่นเองนะครับนี่ฮะตรงสองเงื่อนไขนี้เลยฮะ ถ้าเกิดมันตรงกันนะครับ พี่ๆก็สามารถตีเป็นจุดเข้าซื้อได้นั่นเองนะครับ ดูอีกตัวอย่างหนึ่งกันครับ อีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ เหมือนกันเลยฮะเราหา volume ขายน้อยที่สุดใช่ไหมครับ หลังจากเราได้ volume ขายน้อยที่สุดนะช่วงเวลานั้นแหละเราตีแนวต้านนะครับ กับในส่วนของราคาและ volume หลังจากนั้นนะครับที่ราคาและ volume ของเขาครับในแท่งถัดไปนะครับ สามารถทะลุขึ้นได้จากแนวต้านเดิมครับพี่ๆก็สามารถตีเป็นจุดเข้าซื้อได้นั่นเองนะครับ เริ่มแรกเราต้องหาอะไรก่อนฮะ volume แท่งแดงใช่ไหมฮะหรือแท่งสีแดงนั่นเอง เราเจอแท่งสีแดงเรียบร้อยครับ เราไปตีในส่วนของราคานะครับ แล้วก็ในส่วนของ volume นั่นเองที่ในส่วนของที่เราตีนะครับ ก็คือในส่วนของแนวต้านนั่นเองนะครับ หลังจากเราตีแนวต้านเรียบร้อยครับ พี่ๆก็ติดตามกันต่อนะครับ ราคาเขาอาจจะมีการย่อลงมาบ้างครับ การย่อลงมาในช่วงนี้ครับ ก็ยังเป็นจุดที่พี่ๆยังไม่ต้องเข้าซื้อใช่ไหมฮะ แล้วจุดที่เราควรเข้าซื้อคือจุดไหนฮะ คือจุดที่ทั้งราคานะครับ แล้วก็ตัว volume ของเขาครับ สามารถทะลุขึ้นได้นั่นเอง ตรงนี้ราคาเขาทะลุขึ้นไหมฮะ ราคาเขาทะลุขึ้นได้นะครับ บวกกับถ้าเกิดเราชี้ไปในส่วนของตัว volume ของเขาอะครับณตรงนี้ก็สามารถทะลุขึ้นได้เช่นเดียวกัน พี่ๆก็พิจารณาณตรงนี้ของเขาอะครับ เป็นจุดเข้าซื้อได้นั่นเองนะครับ ซึ่งก็จะสังเกตเห็นใช่ไหมฮะ หลังจากเราเข้าซื้อณจุดนี้ครับ ราคาเขาก็มีโอกาสที่จะไปต่อได้นั่นเอง แต่หลังจากนั้นที่เขามีการย่อลงมาครับ แต่ถ้าเกิดย่อลงมาแล้วไม่หลุดแนวรับณตรงนี้นะครับ หรือแนวรับที่เราตีไว้ณตรงเนี้ย ที่ผมบอกครับ ถ้าเกิดแนวต้านของเขาครับสามารถทะลุขึ้นได้ เราก็เอาแนวต้านณตรงนี้นะครับ เปลี่ยนเป็นแนวรับได้นั่นเอง ไม่หลุดตรงนี้นะครับเขาก็มีโอกาสที่จะขึ้นต่อได้นั่นเองนะครับ ดูไม่ยากใช่ไหมฮะ ตัวอย่างถัดไปครับ มาในส่วนถัดไปนะครับ คือการหา จุดขาย Volume แบบเซียนหุ้นนะครับ จากอันที่แล้วเราสอนในส่วนของจุดซื้อมาเรียบร้อยแล้วใช่ไหมฮะ ในส่วนนี้นะครับ เราจะมาสอนกับจุดขายกันว่าพี่ๆต้องดูอะไรกันบ้างนะครับ ในส่วนของจุดขายอะครับเขาก็จะมีกันอยู่ สามเงื่อนไขนั่นเองซึ่งสามเงื่อนไขนี้ไม่ยากนะครับ อยากให้พี่ๆท่องจำไปด้วยกันนะครับ อย่างแรกเลยครับ สิ่งที่พี่ๆต้องหาครับ คืออะไรฮะ แท่งเทียนเรียงกันนะครับสามแท่งนะครับหนึ่ง สอง สาม โดยจะสังเกตนะครับว่าราคาของเขาครับ เริ่มไม่ทำ new high นั่นเอง หลังจากนั้นนะครับ ให้สังเกตแท่งที่สองครับ ถ้าเกิดแท่งที่สองเขาทำราคา high สูงสุดนะครับ บวกกับตัว volume ของเขาครับ เป็น volume สูงสุดด้วยนั่นเอง การเรียงของเราเรียงกันง่ายเลยใช่ไหมฮะหนึ่ง แท่งที่หนึ่งแท่งที่สองและแท่งที่สามใช่ไหมฮะ จุดสังเกตของแท่งที่สองก็ที่บอกเลยครับ ตัวแท่งที่สองของเขาครับ ต้องอะไรฮะ ราคาของเขาอะครับ ราคา high สูงสุดของเขาอะครับ ไม่ทำ new high บวกกับตัว volume สูงสุดของเขาอะครับ ต้องเป็นลักษณะของ volume สูงสุดด้วยนั่นเอง หลังจากนั้นนะครับ ในเงื่อนไขที่สามครับ ราคาของเขามีการหลุดราคา low ครับ ของแท่งเทียนที่สำคัญ ตรงนี้พี่สามารถตีเป็นจุดขายได้นั่นเองนะครับ ทวนกันอีกรอบนะครับ อย่างแรกเลยก็คือที่พี่ต้องหาแท่งเทียนที่เรียงกัน หนึ่ง สอง สาม ตามนี้ใช่ไหมครับ โดยการเรียง หนึ่ง สอง สาม เขาคือเริ่มจากที่ราคาของเขาเริ่มไม่ทำอะไรฮะ ราคาของเขาเริ่มไม่ทำ new high นั่นเอง สมมติณตรงนี้นะครับที่ผมได้อะครับ ราคาเขามีการขึ้นมาสูงสุดแล้วใช่ไหมฮะ แล้วก็เริ่มมีการย่อมาฮะ คือเขาเกิดอะไรฮะ เกิดการไม่ทำ new high เกิดขึ้น พี่ก็สามารถตีเลขเลยนะฮะ เลขที่หนึ่ง เลขที่สองนะครับ แล้วก็เลขที่สามนั่นเอง หลังจากนั้นนะครับ ที่แท่งเทียนที่สองเขาอะครับทำราคา high สูงสุด ที่ผมบอกฮะ แท่งเทียนนี้ครับเขาทำอะไรฮะ เขาทำราคา high สูงสุดใช่ไหมฮะ แล้ว volume ของเขาอะครับ ต้องสังเกตนะตรงนี้ด้วยนะครับ นอกจากที่แท่งเทียนที่สองเขาจะทำราคา high สูงสุดและ volume ของเขาต้องเป็น volume ที่สูงที่สุดด้วยนั่นเอง หลังจากนั้นนะครับ ที่ราคาของเขาอะครับ มันมีการหลุดราคา low ของแท่งที่สำคัญ หรือแท่งที่เท่าไหร่ครับ หรือแท่งที่ของตรงเนี้ยครับ พี่ๆก็สามารถตีเป็นจุดขายได้นั่นเองนะครับ นี่ในส่วนนี้ครับพี่ๆก็ดูแค่ในส่วนของราคานะครับ ถ้าเกิดเขามีการหลุดอะครับ พี่ๆสามารถตีเป็นจุดขายนะครับ หรือจุด sell ได้นั่นเองนะครับ เนี่ยฮะตรงนี้พี่ก็สามารถตีเป็นจุด cut ได้เช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งณตรงนี้ที่ผมบอกครับพี่ๆอาจจะได้เป็นการหาจุดขายในราคาสูงด้วยนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างไปพร้อมกันครับ จากตัวอย่างครับพี่ๆจะสังเกตก่อนนะครับ ช่วงแรกของเขาราคาของเขาเป็นยังไงครับมีการขึ้นมาเรื่อยๆใช่ไหมฮะขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ จนถึงพักหนึ่งครับเขาเกิดอะไรขึ้นฮะหลังจากขึ้นมาสักพักแล้วเขาก็มีการอะไรฮะหักหัวลงครับหักหัวลงตรงนี้ครับพี่ๆจะอยากให้พี่ๆได้สังเกตนะครับ ราคาเขาเกิดอะไรฮะราคาในสามแท่งเทียนนี้ครับเขาเกิดไม่ทำ new high นั่นเองอ่ะเดี๋ยวผมวงอีกรอบหนึ่งนะครับ ราคาสามแท่งนี้เขาเกิดการไม่ทำ new high ใช่ไหมฮะหลังจากไม่ทำ new high เรียบร้อยแล้ว เราตีตามที่ผมบอกเลยฮะตีแท่งแรกนะครับ ที่ราคาเขาไม่เกิดทำการทำ new high อะครับเป็นแท่งที่หนึ่งนั่นเอง แท่งที่สองนะครับ ย้อนกลับไปนะครับ แล้วก็แท่งที่สามนั่นเองนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราไปดูในส่วนของแท่งที่สองครับ ถ้าเกิดแท่งที่สองเขาครับทำราคา high สูงสุดนะครับ บวกกับตัว volume ของเขาอะครับ ต้องสูงสุดด้วยนั่นเองนะครับที่ผมบอกฮะ high ของเขาสูงไหมฮะ high เขาสูงสุด บวกกับ volume ของเขาที่สูงสุดนั่นเอง หลังจากนั้นนะครับ เราเอาแท่งนี้เป็นแท่งที่สำคัญใช่ไหมครับ ถ้าเกิดราคาของเขาหลุดที่ราคา low ครับ ของแท่งที่สำคัญพี่ๆสามารถตีเป็นจุดขายได้นั่นเอง ตรงนี้ที่ผมบอกอะครับ พูดง่ายๆนะครับ คือพี่เอาสามารถเอาแท่งที่สองที่พี่ตีอยู่เนี่ยครับ เราเอาราคา low ของเขาครับ ตีเส้นแนวรับนั่นเองนะครับ ถ้าเกิดเขามีการหลุดแนวรับณตรงนี้ครับ พี่ๆสามารถตีเป็นจุดขายได้นั่นเองนะครับ ตัวอย่างถัดไปครับ เหมือนกันเลยฮะ เริ่มแรกเลยราคาเขามีการเลยฮะ ขึ้นมาสักพักหนึ่งใช่ไหมฮะ ขึ้นมาเรื่อยๆเลย จุดที่เราจะสังเกตได้คืออะไรฮะ ราคาเริ่มไม่ทำ new high นั่นเองนะครับ ที่ผมบอกฮะ ราคาเขาอะครับ เริ่มไม่ทำ new high แล้ว ราคาเขามีการย่อแล้วเริ่มไม่ทำ new high ใช่ไหมฮะ หลังจากราคาเขาเริ่มมีการไม่ทำ new high แล้ว เราตีสามแท่งเทียนฮะ แท่งที่หนึ่ง แท่งที่สองนะครับ แล้วก็แท่งที่สามนะครับ หลังจากเราตีสามแท่งเทียนเรียบร้อยแล้วครับ แท่งเทียนที่สองนะครับ เขาต้องทำราคา high สูงสุด บวกกับตัว volume เขาต้องเป็น volume ที่สูงสุดนั่นเองที่ผมบอกฮะ ตรงตามเงื่อนไขไหมฮะ ราคา high ของเขามีราคาที่สูงที่สุดนะครับ กับสามแท่งนี้นะครับ บวกกับตัว volume เขาที่สูงที่สุดนั่นเอง หลังจากนั้นนะครับที่ราคาของเขาครับ มีการหลุดราคา low ของแท่งที่สำคัญ หรือแท่งที่เราตีตรงนี้ครับ เราตรงณตรงนี้นะครับ แท่งถัดไปที่เขาหลุดอะครับ เราสามารถตีเป็นจุดขายได้นั่นเองนะครับ จุดไหนฮะ คือแท่งนี้นั่นเองนะครับ จะสังเกตเห็นนะครับ หลังจากที่เราขายครับ ราคาเขาก็มีการย่อลงแรงเลย เขาอาจจะมีการ rebound ขึ้นมาบ้างนะครับ แต่ถ้าเกิด rebound ขึ้นมาและสังเกตเห็นนะครับ เราใช้แนวอะไรฮะ จากแนวรับของเราเปลี่ยนเป็นแนวต้าน แล้วเขาไม่สามารถทะลุขึ้นแนวต้านนี้ได้ครับ เขาก็มีโอกาสที่จะย่อลงต่อได้นั่นเองนะครับ ณ ทิกนี้พี่ๆก็สามารถนำมาดูได้เช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งก็จะสังเกตเห็นนะครับ นอกจากในส่วนนี้และถ้าเกิดเราเอาแท่งนี้ครับในการดู เราก็สามารถนำมาดูได้ไหมครับ ดูได้นะครับ เพราะว่าอะไรฮะ สามสิ่งเลยนะครับที่เราต้องสังเกตการราคาเขาเริ่มเกิดอะไรฮะเกิดการไม่ทำ new high หลังจากที่ราคาเขาเกิดการไม่ทำ new high เรียบร้อยฮะเราตีเป็นสามแท่งเทียนใช่ไหมฮะเดี๋ยวผมลบนิดนึงนะครับ แท่งแรกนะครับแท่งที่สองแล้วก็แท่งที่สามนั่นเองหลังจากนั้นนะครับเราสังเกตนะครับว่าอะไรฮะ สังเกตว่าในส่วนของแท่งที่สองครับราคา high เขาต้องสูงกว่าราคาแท่งที่หนึ่งและแท่งที่สามบวกกับนะสามแท่งนั้นนะครับราคา high ของตัว volume ของเขาต้องสูงที่สุดนั่นเองเราตีในส่วนนี้ครับของแนวรับนั่นเองแล้วถ้าเกิดราคาเขาหลุดนะครับพี่ๆก็สามารถตีเป็นจุดขายเพิ่มได้ด้วยนั่นเองนะครับถ้าเกิดพี่แบบว่าเออเราขายนะตรงนี้ไม่ทันแล้วเรายังหาจังหวะขายอยู่ครับพี่ก็สามารถตี pattern ใหม่เพื่อดูรูปแบบของเขาได้ด้วยนั่นเองนะครับ สรุปเนื้อหานะครับกับการหาจุดซื้อและจุดขายด้วย volume แบบฉบับเซียนหุ้นนั่นเองนะครับเรามาดูในส่วนของจุดซื้อกันก่อนนะครับพี่ๆต้องดูอะไรกันบ้างครับเริ่มแรกเลยครับเราต้องหาในส่วนของ volume ขายที่น้อยที่สุดนั่นเองหลังจากนั้นนะครับในหน้าต่างของกราฟณช่วงเวลานั้นนะครับจากนั้นเราตีแนวต้านขึ้นมานะครับจากตัวราคาและตัว volume นั่นเองนะครับถ้าเกิดแท่งถัดไปของเขาอะครับ ราคาปิดของเขาและ volume ของเขาสามารถทะลุแนวต้านที่เราตีขึ้นได้พี่ๆสามารถพิจารณาณตรงนั้นของเขาเป็นจุดเข้าซื้อได้นั่นเองนะครับ ไปในส่วนของจุดขายครับเราต้องหาในส่วนของแท่งเทียนที่เขาเรียงกัน หนึ่งถึงสาม ใช่ไหมครับโดยการเรียง หนึ่งถึงสาม เนี่ยครับเขาเรียงจากที่ราคาของเขาเริ่มไม่ทำ new high นั่นเอง หลังจากนั้นนะครับเราไปดูในส่วนของแท่งที่สองครับถ้าเกิดทำราคาของเขาครับเป็นช่วงที่ราคา new high สูงสุดบวกกับเป็น volume สูงสุดด้วยนั่นเองนะครับพี่สามารถตีแท่งที่สองเขาครับเป็นแท่งเทียนที่สำคัญได้หลังจากนั้นนะครับที่ราคาของเขามีการหลุดราคา low นะตรงนี้ หรือง่ายๆอะครับบอกเขาว่าราคาของเขามีการหลุดแนวรับที่สำคัญที่เราตีไว้นั่นเองณตรงนี้อะครับพี่ๆสามารถตีเป็นจุดขายในราคาสูงด้วยนั่นเองนะครับ
และนี่นะครับก็คือเนื้อหาทั้งหมดนะครับกับในส่วนของวิธีใช้ Volume แบบฉบับเซียนหุ้นนั่นเองนะครับถ้าเกิดพี่ชอบเนื้อหาของคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามนะครับเจอกันอีกทีคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ